ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักนะครับเด้อ ยำกบ ยำกบ วันนี้สูตรนี้สูตรเด็ดนะครับเด้อ ฮ้อนๆ อื้อหือ ขาอุ้ย สุดยอด สุดยอด รอติดตามก๋านทำนะครับเด้อ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง ช่วงนี้นี่กิ๋นดิบบ่ค่อยได้นะครับ อี้ว่าเปิ้นว่านะ วันนี้ก็เลยจัดเมนูฮ้อนๆ สุกๆ ผมจะยำกบนะครับเด้อ ยำกบสี่ตั๋ววันนี้นะ จัมโบ้ คือ ปลดไฟไปก่อนเนาะ อ้าว เครื่องปรุงผมเด้อ ต้นหอม ผักชี ผักไผ่ หอมด่วนเนาะ ขมิ้น ตะไคร้สองหัวเนาะ พริกลาบนะ แต่พริกลาบตางเหนือเด้อ เดี๋ยวผมจะไปคั่วบ่าแขว่นกับดีปีแหม 4-5 เม็ด ปอละ มันเผ็ดฮ้อนแฮงเนาะ อื้อหือ ดูติดตามต่อไปนะ ขั้นตอนต่อไปผมจะอันไปดังไฟก่อนนะครับเด้อ เอากบไปต้มเนาะ ใส่อันขมิ้นตะไคร้ปอนะ บึดก่อยไปปรุง เดี๋ยวไปเจียวอันน้ำพริกลาบแหม ตะเด้อ รอติดตามครับ ยำโกะ ยำโกะ นั่น เอาหมากแคนกับดีปีไปคั่วหื้อกำก่อนเด้อ หื้อมันหอมเนาะ เอามาโขลกกับน้ำพริก พริกลาบ มันจะหอมนะครับ สุดยอด สุดยอด เอา ต่อไปเอาหมากแคนนะครับเด้อ ผมจะเอาเผ็ดๆ ฮ้อนๆ นะครับ เตรียมไปคั่วมานะครับ ใส่หมดแล้ว จะไปโขลกไปตำ เครื่องเทศตอนนี้เนาะ ไปซั่วหอมขาวหื้อหน้อย น้ำมันนะ ฮ้อนแน่ เผ็ดแน่ครับนี่นะ สุดยอด รอติดตามครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะตุ๊บจะไคร้ก่อนนะครับเด้อ ตุ๊บจะไคร้ใส่ต้มกบเนาะ ง่ายๆ แก้คาวเนาะ ตะไคร้ใส่หมดเลย รากผักชี เราใส่ขมิ้น ใส่นักหอมนัก ตุ๊บเอานะครับเด้อ ตุ๊บหมอกพอดีนะครับ ขนาดเนี้ยครับ หอมนะครับ ขมิ้นนี่ โอ้โห หอมด่วนติดมาตวยอยู่เฮ้ย คาวหน่อยวันนี้ เปียงไอ้แหงนเด้อ โอเคเนาะ อันนี้เอาไปใส่อันต้มกบ อ้าว ต่อไปซอยอันต้นหอมผักชีนะครับเด้อ เด้อ ใส่สักเกิ่งเนาะ แต่มันนักเกินเฮา อีถ้าจะเหมาะนี่ นั่น ต้นหอมเหมาะ หอมป้อม ต้นหอม ใส่กำลำเด้อ นี่นะ หอมนะ ผักไผ่ ใส่นักๆ นี่ ผักแพวอี้เนาะ อีสานเฮา ไผ่ผักแพว โอ้โห หอมด่วน ใส่ตัด ก็ อันนี้เครื่องปรุงทีหลังเนาะ รอติดตามนะ ขั้นตอนต่อไปจะกกกบนะครับ มันคาว เอาให้น้อยก่อน แก้คาว จักเข้าลงหม้อ ผมกกตี๋นออกเหีย สูตรใผสูตรมันเด้อ สูตรผมนี่กกตี๋นออก ผมเอาปากออกเหียหน้อย นี่ นี่ ผมกกออกเหีย อันนี้จะเยียะแบบจิ๊นจัมโบ้ นี่ เปาะ สามกำปอ ยึดขาอุ้ยไว้ นี่ ง่ายง่าย จัมโบ้เลยยำ ขาอุ้ยไว้ ตัดเนาะ กกตี๋นออกเหีย ไปเผา ไปเผามาแล้วเนาะ หายคาวพ่อง จัมโบ้ไปเลย โต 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 ปากไว้หน้อย เนาะ บอกพอดีคำนะครับเด้อ บางคนก็ชอบจัมโบ้ เนาะ ขาอุ้ยเหมาะได้นะ สามตั๋วปอดีก่ะ กิ๋นเสี้ยงแน่ กิ๋นคนเดียวนะ วันนี้นะ วันนั้นเขาบ่กิ๋นเนาะ อื้อหือ ดู ดู ขลุ่ม ขลุ่มละ ดู เปิงใจ๋ขาอุ้ยเนี่ย เหมาะ บ้านนอกคอกนา ก็เป๋นแบบนี้เนาะ เนาะ เครื่องในมัน เผ็ดๆ ฮ้อนๆ นะครับ เด้อ ผมใจ๊สามตั๋วปอละ ตอนผมกั๋วกิ๋นเสี้ยงนะครับ รอติดต๋ามครับ โอ้ น้ำเดือด ผมใส่ขมิ้น ตะไคร้เนาะ รากผักชีเลยครับเด้อ ต้มไปประมาณสัก 3 นาทีเนาะ หื้อน้ำขมิ้น หื้อจะไคร้มันหอมก่อนนะครับ ก้อยใส่กบ นั่น ผมก็ต้มมาประมาณ 3 นาทีนะครับเด้อ ปะโต้ ขมิ้นเหลืองโชะหอมนะครับ ต่อไปใส่กบแล้วครับ ใส่กบเลย ต้มไปประมาณสัก 10 นาทีนะครับเด้อ เพราะว่ามันสุกเร็วเนาะ เดี๋ยวมันจะเละ บ่ลำนะครับ เพราะน้ำมันฮ้อนนะ ต้มไป 10 นาที แล้วก่อยมาปรุง รอติดตามขั้นตอนต่อไป ต้มยำกบครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะเอานี่ เขาจะด่าผมเด้อ เอาจะไคร้ออกก่อน เวลาเขาไปตัก นี่ก็จะไคร้นี่เนาะ เอาออกก่อนนะครับเด้อ ให้ละเอียดหน่อยเนาะ เมื่อเปิ้นได้จ่มได้ด่า เหมาะ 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 รอติดตามครับ ขั้นตอนต่อไปหอมเจียวใส่เด้อ หอมขาวนะครับเด้อ น้ำมันพืชใส่ให้หน่อยเนาะ มันหอมนะครับ นี่เด้อ ไปคั่วน้ำพริกลาบให้มันเหลืองก่อนนะครับ โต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  หอมสุกแน่ <coughs> แต่เปลืองไอ้แหงนเด้อ ไอ้แหงนนี่แป๋งเนี่ย เออ เปลืองแน่ เพราะมันของคาวเนาะ รอติดตู้ เออ รอติดตู้อะ โอ้ อู้ผิดอู้ถูกเหรอ สองสามโบกบ่ได้อะ <coughs> โอ้โห ต่อไปก็พริกลาบ ตี้ผมไปต๋ำมาเมื่อกี้นะครับ บัดเตอ เอาใส่เลยหื้อมันหอม ซั่วน้ำมัน มันหลายสูตรเนาะ สูตรผมเป๋นแบบนี้เนาะ เหมาะดอก หอมโซะละ ได้เสีย ได้เสีย เดี๋ยวก็ไปใส่อันตี้เฮาต้มเลยนะครับเด้อ ต้มกบไว้นะ ตักน้ำซุปต้มกบใส่หื้อหน้อย อื้อหือ สุดยอด สุดยอด หอมปากละ แล้วก็ปรุงรสเลย โอเค ปรุงรส เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะปรุงแล้วนะครับเด้อ น้ำหมี่ผมไปจ่าวมา แต่หอมโซะใส่เลยนะครับเด้อ อื้อหือ เสียดายมัน อื้อหือ เหมาะ เด้อ แดงบะลึง ผมจะกวนกั๋นในกระทะเนี่ยเนาะ อื้อหือ เด้อ พริกลาบ ต่อไปปรุงเลยนะครับเด้อ ผงนัวใส่หื้อหน้อย จบ วันนี้ผมจะใส่เกลือนะครับ เกลือเด้อ เดี๋ยวก็อันเติมทีหลังเนาะ ถ้ามันจ๋างหยังเนาะ เผ็ดพ่องฮ้อน อื้อหือ จิ้ม จิ้มก่อนเด้อ เด้อ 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 ขาอุ้ยดู จัมโบ้ ได้เสีย เหมาะ คือต่อไปต้นหอมผักชี ผักไผ่หอมด่วนใส่ไปเลย อื้อหือ จัดใหญ่แล้ววันนี้นะ อยากกิ๋นข้าวก็อยาก เหมาะ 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 อื้อหือ นาว ก่อนจะจิ้มก็แก้คาวกำ ปัดเต๊อะ ของแต๊แดงปะลึงกั๋นนะ ไฮโซเด้อ ช่วงนี้นะ เฮ้ยยะ ขาอุ้ยเนี่ยเฮ้ย ผักไผ่ก็หอม บ่าแควนก็ขึ้นเข้าหูดังตึ้งๆ เข้าพริกเข้าเกลือ ตึงเผ็ดตึงฮ้อน สุดยอดครับ สูตรนี้ ตะลอนทัวร์ครัวภูธร การันตี ผ่าน